โอ้ครึมครึมคือฟ้าสิมาแท้นี่หึ คือฝนสิมาแท้
สิแม่นละ
อื้อ แฮงฮ้อนแฮงอ้าว เดือนสี่เดือนห้า หา ของกระป๋อมมาก้อยไปหยังเรา
โพดโพดเนาะ
อืม น้องเมียไปไสเบิด
จังแล้ว
โอ้ซุมนี้เนาะ ติดผู้บ่าวบ่หึ
สิแม่นตัว
ตายตายบ่ได้กินละบ่ค่อย
เขาติดผู้บ่าวเขาติดหนี้ติดสิน
<laughs> เอ้า โอ้
มาใส่เอกบัด
ไม่ใส่
มาขอน้องเมียน้ำเจ้าแล้ว
ยัง
โอ้นั่งลงก่อน มาพี่ โอ้เสียยักษ์ตัวนี้ไหม
ท่าทางแต่เนาะ
ใส่
ขอหยังเกาะ
สร้อยทองเส้นบักใหญ่เลย
น้องเมียน้องเมีย
ขอน้องเมีย สิขอไปเฮ็ดหยัง
ขอให้กระติกหน่อยหนึ่ง
บ่แม่นสิขอไปหยัง
ตักหนึ่ง
สิขอไปหยัง
นะ
สิขอไปหยังน้องเมีย
สิขออันนั้นละ
<laughs> โอ้มาขอน้องเมีย
สิขอไปเป็นลูกเป็นเมีย
อืม
สิเอาสองคนนั่นบ่
สองคนแล้ว
ห่วยขอไปจังได๋
มีค่าดองเท่าไหร่
สามสิบล้าน
โอ้
โอ้
สามสิบล้าน
มึงสิปิดคดีกูติ
<laughs> ให้สามสิบล้านน่ะ
จักกะติกหน่อยหนึ่ง
กับกระติกหน่อยหนึง
เดี๋ยวมาหาพ่อติกติกกูบ่เอา
บ่เอาดอก มีหลายอยู่กระติก
บ่เอา
อยู่เฮียนก็บ่อึด
สิให้
บ่มัก
สิบห้าล้านคนหนึ่งอ่ะ สิเอาทั้งสองเลยติ
ทั้งสอง
ไปรวยหยังมาดิ
เงิน เห็นกระเป๋าอยู่
โอ้กระเป๋าเงินอ้ายเพียเพียเพีย
เอาแม่เอาก็เอาตัว
โอ้ใส่เบิ่งดู
สิบห้าล้าน
โอ
เดี๋ยว้เขาได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
สิบ่เพียงหัวเขาเขานี่บ่
สิจ่ายมื้อนี้เลยติ
จ่ายหมดแล้ว
ห่วย
เงินสดหรือโอน
เงินสด
คนตัวตัวพุ่นน่ะใส่กระเป้มาพุ่นน่ะ
ปาด
มีแต่ใบละหมื่นเด้น่ะ
เฮ็ดแนวบ่ดีมาบ่
จะไปรวยมาแต่ไส ฮะ
ขายจนฟ้อนหรือขายกระแต
แต่
ขายกระแต
บ่แล้ว ขายหอย
เฮ็ดหยัง <laughs>
ผู้พ่อค้าหอย
หอยหยังโอ้หอยมุกเด้หอยไข่มุก
บ่
อู
โอ้ยอ้ยู่ทะเลอันดามัน
มุดเอาบ่จั่งใด
มุกเอาแล้ว
มุดเอาคาบเอามาแต่ละอันติ
มันมุดลงอยู่ติเลยนี่
อ้าวแต่มุกลงเอาแล้ว
บ่ได้ผูกใส่เสาปูนพุ่นติ
บ่
<laughs> ขายบ่ให้เขาอยู่บ่
คันเขามาเขาฮักกันก็เอิ้นเขามาถามเบิ่ง
โอ้อีละ
เขาสิเอาบ่
ขึ้นมานี่ดูโอ้ เอาคันเขาขายเขาให้เขาแล้วเขาเอาหยังกินมัน
เออมันหังสิได้คือเขาหั่นล่ะของเคยกิน
อันนี้ไม่นี่มานั่งแก้ไอ้ดู
ยังล่ะ
เอาผู้บ่าวมาขอ
ขอเท่าได้
เสียยักษ์ เราสิให้
สามสิบล้าน
อีหยัง ขอโทษ
เอาบ่
สามสิบล้าน
สูอยากได้ผัวบ่บาด
อืม
เป็นตัวเป็นตน
เจ้าสิไหวบ่สองคนพุ่นเด้
ไว้ก็
สิเฮ็ดจั่งใดก่อน เลี้ยงผู้ใดไว้ก่อนนี่
ก็สองอ่ะ
คัน บัดยามสิเฮ็ดเขาสิเฮ็ดไผก่อน
ฮะ
เฮ็ดไผก่อน
สิบายผู้ใดก่อนสองคนนี่
ใบคนนั้นก็มาใบคนนี้ก็
บ่
โอ้
เจ้าสิให้หยังพี่อ้ายข่อยเกาะ ฮะ
ฮะ
ให้เงินเท่าใดเกาะให้เงินเล่า
เงินสามสิบล้าน
กับอีหยัง
กะกะติกตัวนึง
กับกระติกเอามาหยังกระติก
เจ้าเอามาหยัง มันบ่มีประโยชน์
อืม
แม่นบ่มีประโยชน์ประใยหยัง
บ่เห็นติเขาเฮ็ดคลิปเตะกระติกทิ่มอยู่นั่น เดี๋ยวมาหยังเขาบ่เอาแล้วสมัยนี้
บ่เอาให้บ่กะติก
บ่
เอาแต่เงินสามสิบล้านให้พี่
เอาแต่เงิน
เอามา
อ้ายข่อย
อืม
เอามาเอามา
ถอดกระเป๋ามาวาง
เอาไปเอามาเฮามีค่าแค่สามสิบล้านบ่เพื่อน
เออ
เอาจั่งซี้แล้วบัดนี้
ก็ว่าอยู่ข้อยมีค่าสามสิบล้านติ
แม่น
เออก็ดีก็สู้บ่ได้อยู่ดอก
เอาไปก่อน เอาจั่งซี้เจ้าทดลองงานก่อนได้บ่ คันได้ก็จั่งเอา
เออให้โอกาส
คันบ่ได้ คันบ่ได้ข้อยปรับเจ้าซื่อๆสิบล้าน
ได้ได้อยู่
ไปแหม
ไปเฮา
โอ้
ไปไส
ไป
นี่ในห้องนี่
มามามา
ไป ได้อุ้มไปบ่นี่
ฮะ
ได้อุ้มไปบ่นี่ มา
เอาอีหลีติเด้อนี่
โอ้ยนี่
โอ้ยมือจกเขาแล้วแหม
โอ้หมดปัญญา หาเบิ่งหาเบิ่ง
กูยันปิวออกมาเด้
เอาคือมิดแท้วะ
เจ้าก็ขึ้นมาในอ้าย
เอาขึ้นก็ได้ล่ะ
เอา
ปีนขึ้นมาทำเตียงนี่แหม
เนาะ
โอ้กูขึ้นไม่ได้เตียงอ่ะ
เอาแล้วเจ้าสิเอาจังใด
เอา
เอาบ่นี่เอาหนีเลย
เสียเงินสามสิบล้านฟรีคักๆบักนี่
เถียงกันอยู่ เอา เอาเอามาหยังเร็วเลยติ
โอ้แน่นอนแต่ว่า
ขึ้นเตียงไม่ได้
ฮะ
แล้วติ
ขึ้นเตียงไม่ได้
ได้ ขึ้นเตียงบ่ได้เขาขึ้นก่อนบ่
อืม ขึ้นก่อน
ปีนขึ้นเตียงบ่ได้
อืม
คือว่าเขาอุ้ม
มันสูง
สูง
โอ้ย
เฮ้ยเบิ่งเงินก่อน แม่มึงเงินได้
โอ้ยบักกานี่ตัวกูหัว
โอ้ย ไอ้ เจ้าคนเบิ่งดูล่ะ
โอ้ เบิ่งมันขึ้นบ่ได้กูเอง ห่วย บ่ได้กูก็ ใส่ มันก็สิขึ้นบ่ได้ มึงบ่ได้ เดี๋ยวกูจะเอาเอง
เอาไอ้ยักษ์ไปใส่ไอ้
เฮ้
ไอ้ยักษ์ไปใส่
ไปแล้ว
ไปไหน
ตัวตัวนั้นเงินบ่มีพอบาท
โอ้ยอุตส่าห์ข่อยลงจากเตียงมาให้
เออ
โอ้ยแล้วเจ้ามาหยังนี่
กะมันบอกมาเฮ็ดแทน
มาเฮ็ดแทน
อือ
เอา
ติ สิไหวติ
พวกข่อยสองคนเด้
สองกระช่างมันได้เดี๋ยวนี้ ใจกระยามันนี่
ให้มันตายไปกับใจรถบ่
อืม
มา นอน
เอา
เจ้านะ
เจ้านั่นนอนผู้ข่อยจัดการเอง
นอน
ขึ้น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 
ไอ้ไอ้ ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้หลังแล้วสิฮักเห็นมาแล้วผูหน่อยๆ
บ่ โอ้ยสามา
เป็นจังไดเป็นจังได
สามาให้กูนวดให้เนาะ
โอ้
เขามาเอากูก็ได้
นี่
เอาน้ำเกลือมาใส่ให้นะ
น้ำเกียร์
อืม
เอาน้ำเงี้ยวซุ่มข่อยบ่
เป็นหยัง
เอาโอ้ยบ่
เอาบ่
เออ
โอ้ยสามาให้กูนวดให้กู
อา อาอา อา
ไปเซ็น ให้เราพักซะ
ว่าแต่มึงละยักกูก็สิตายอยู่ ว้า